สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาจาก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสาม ปี สองพันยี่สิบห้า คลิปแจก Wallet ไม่นาน ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจ ส่วน ไอ ดี ไลน์ ด้านข้างมี คำอธิบายใต้คลิปก็มี แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะดูไหม เราจะฟังไหม แค่นั้นแหละ มัน ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคนดูคลิป ตัวคนฟังคลิป ไม่ได้อยู่ที่พี่ เพราะว่าพี่มีหน้าที่ทำ พี่บอกเวลาบอกโค้ดไป ส่วน การแจกก็ มันจะมากจะน้อยก็ ก็ ก็ดูตามยอดคนดูค่ะ ช่วงนี้ คลิปพี่อยู่ในหลักร้อยเอง จะให้มานั่งแจกแบบ เยอะๆอย่างเงี้ยพี่ไม่ไหว เพราะว่ารายได้พี่มีอยู่ทางเดียวเองก็คือการทำคลิปนี้ ส่วนแบบสอบถามหรือเว็บหรือแอปอย่างอื่นน่ะ นานๆพี่จะได้ทำสักครั้งนึง เพราะว่าพี่ก็ไม่ค่อยว่าง เอาเป็นว่า ถ้าอยากได้เยอะก็สิ้นเดือนนะคะ วันนี้เวลามา วันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาที ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ในวันนี้คือคำว่า ยาดม ใครดูจบแล้วไปพิมพ์โค้ดรอที่ไลน์ได้เลย ส่วนใครมาช้ามาไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ฝากกดติดตามไว้ ใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปได้นะคะ